ชาว
โชกุนครับ
แต่ส้มตาหวาน
โชโชกุนตาส้มตาหวานทำยังไง โชกุนเอ้ยตาส้มตาหวานทำยังไงทำให้ดูหน่อย
ตาส้มตาหวา
ตาส้มตาหวานทำไงตาส้มตาหวานทำยังไง
น ตาส้มตาหวานทำไง
ทำยังไงทำยังไง
ทำยังไง
ทำยังไงตาส้มตาหวานนะ
ทำยังไง
ตาส้มตาหวานทำยังไงนะ
ตาส้มตาหวานทำไง
ตาส้มตาหวานทำยังไงตาส้มตาหวานทำยังไง
ตาส้มตาหวานตาส้มตาหวาน
ตาส้มตาหวานใส่กล้องทำยังไง
เอาใส่กล้องดิ
ตาส้มตาหวานทำยังไง
ตาส้มตาหวาน
โชกุน
วันนี้อาชีพไว้นั่นเลย
ตาส้มตาหวานให้หน่อยเร็วโชกุนเอ้ยตาส้มตาหวานให้หน่อยโชกุนเอ้ย
แม่ไม่ถ่ายแล้วแม่แค่เอากล้องขึ้นเฉยๆ
ไหนไหน ไม่ถ่ายแล้วตาส้มตาหวานทำยังไง
แม่แค่ แม่แค่เอากล้องขึ้นเฉยๆ
โชกุนตาส้มตาหวานทำยังไง
แม่ แม่ไม่ได้อัดแม่แค่เข้ากล้องแม่ไม่ได้อัด
โชกุนตาส้มตาหวานทำยังไงนะ
แม่อยากเห็นหน้าหล่อๆขาวๆในนี้
อ่ะ โชกุนทำตาส้มตาหวานให้หน่อย
ตาส้มตาหวา
ทำยังไงนะอ่ะพี่แชมป์พี่แชมป์ทำตาส้มตาหวานทำยังไง
น ตาส้มตาหวา น
ทำให้ดูหน่อยแล้วทำยังไงทำยังไง
ตาส้มตาหวานตาส้มตาหวาน
ตาส้มตาหวานทำยังไงลูก
ตาส้มตาหวานตาส้มตาหวาน ตาส้มตาหวาน
ตาส้มตาหวานทำยังไง
ไปเร็วไปเร็ว ไปเลยนะ
โชกุนเอ้ยตาส้มตาหวานให้แม่ดูหน่อยเร็วทำยังไง โอ้ยโช ตาส้มตาหวานทำยังไงอ่ะ
โอ้ ก็แม่นละ
ตาส้มตาหวาน
คือเจ้าของนั่นละ
เอ้า โชเอ้ย ตาส้ม
เสียใจ
เสียใจแล้วไม่ตาส้มตาหวานให้เลยหรอก ตาส้มตาหวานทำยังไง ทำยังไงทำเป็นไหมทำเป็นไหม
ห้ามผ่านเด้อ
โชว์ครับตาส้มตาหวานทำยังไงนะ
วันสักคนเด้อ กินขนมไข่ลงแม่
ตาส้มตาหวานทำยังไง ตาส้มตาหวานไม่เป็นแล้ว
เปียกก็บ่มี
แล้วข้าวขี่
ตาส้มตาหวานทำยังไง
รองเท้า รองเท้า
โชกุน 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 โชกุนอันนี้เชฟมานี่มานี่
ตีหน่อยมันพอดีอยู่ตีหน่อย
โชกุน ตาส้มตาหวานทำยังไง
นิดนิด ว่ามันตีหลาย
โชกุนตาส้มตาหวานทำยังไง
คือว่าตีนิดนิด
โอ้ยแม่มึงน่ะ ตาส้มตาหวานเป็นไหม ทำไม่เป็นและอะพอพอเลิกถ่ายเลิกถ่าย
น้องเหนื่อยน้องเพิ่งได้ทำครั้งแรกน้องเหนื่อย
โชกุน ตาส้มตาหวาน โชกุน ทำยังไงตาส้มตาหวานน่ะ
เอามันคือวางเสื่อน
ทำยังไง หลังตู้เย็น ทำยังไงตาส้มตาหวานน่ะ ทำยังไงทำเป็นไหม ลูก